เปิดประวัติราชาเพลงแหล่ไวพจน์เพชรสุพรรณก่อนจากไปอย่างสงบในวัย 79 ปี การจากไปของตำนานราชาเพลงแหล่ชื่อดังไวพจน์เพชรสุพรรณในวัย 79 ปี ได้สร้างความเสียใจให้กับแฟนเพลงอย่างมาก โดยในเฟซบุ๊กแฟนเพจไวพจน์เพชรสุพรรณได้โพสต์แจ้งข่าวว่า คุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณจากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาล เวลาโดยประมาณ 15:24 น.คุณพ่อเริ่มป่วยเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน 64 ท่านอดทนและสู้มาก ตอนนี้จากพวกเราไปแล้ว แต่ยังคงอยู่ในใจพวกเราตลอดไปสำหรับไวพจน์เพชรสุพรรณเกิดเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2485 ที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยเขาได้เริ่มหัดร้องเพลงอีแซวซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านของจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่อายุ 2 ขวบ โดยได้ฝึกหัดและหัดตามแม่จนสามารถร้องเพลงอีแซวและเพลงแหล่ได้เมื่ออายุ 14 ปี จากนั้นได้หัดร้องลิเกกับคณะลิเกประทีปแสงกระจ่างเมื่ออายุ 16 ปีได้เข้าประกวดร้องเพลงครั้งแรกที่วัดท่าตลาด ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี เพลงที่ร้องเป็นเพลงแหล่ของพรพิรมชื่อเพลงจันทโครบ และได้รับรางวัลที่ 1 ในช่วงนั้นไวพจน์สนใจร้องเพลงลูกทุ่งมาก เพราะเป็นช่วงที่นักร้องลูกทุ่งมีชื่อเสียงเกิดขึ้นมากมาย เช่น ชัยชนะบุญโชติ ไพรวันลูกเพชร ชายเมืองสิงห์ ครั้งหนึ่งชัยชนะบุญโชติได้นำวงดนตรีมาเล่นที่ตลาดสวนแตง และมีการรับสมัครประกวดร้องเพลง โดยไวพจน์สมัครประกวดร้องเพลงด้วย และได้รับการชมเชยจากผู้ฟังเป็นจำนวนมากชัยชนะบุญโชติจึงชักชวนให้เข้าวงการลูกทุ่งและตั้งชื่อใหม่ให้ว่าไวพจน์เพชรสุพรรณ หลังจากนั้นได้นำไวพจน์ไปฝากเป็นศิษย์ของครูสำเนียงม่วงทอง นักแต่งเพลงซึ่งเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเช่นกัน ซึ่งเป็นเจ้าของวงดนตรีรวมดาวกระจาย ไวพจน์จึงได้เข้ามาร่วมในวงในฐานะนักร้องนำ ครูสำเนียงได้แต่งเพลงให้ร้องและประสบความสำเร็จอย่างมาก คือเพลงให้พี่บวชเสียก่อน และยังได้ขับร้องเพลงของนักแต่งเพลงผู้อื่นคือจิ๋วพิจิตร เช่นเพลงแบ่งสมบัติ 21 มิถุนาขอลาบวชเป็นต้นไวพจน์เพชรสุพรรณเป็นผู้ที่มีความสามารถรอบตัว เพราะนอกจากจะร้องเพลงลูกทุ่งได้แล้ว ยังสามารถเล่นเพลงพื้นบ้านได้เกือบทุกชนิด ทั้งเพลงฉ่อย เพลงอีแซว เพลงเรือ โดยเฉพาะการแหล่ ทุกคนในวงการล้วนแต่ยกย่องให้ไวพจน์เป็นราชาเพลงแหล่ เพราะมีเพลงแหล่บันทึกแผ่นเสียงมากที่สุดในประเทศไทย ทั้งยังสามารถแหล่ด้นกลอนสดได้อย่างไม่ติดขัด และยังเป็นหมอทำขวัญซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหมอทำขวัญอันดับหนึ่งของเมืองไทยในปัจจุบัน ไวพจน์ยังมีความสามารถด้านการแต่งเพลง และได้แต่งเพลงดังให้กับนักร้องหลายคน ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปลุกปั้นพุ่มพวงดวงจันทร์ที่แต่งเพลงแก้วรอพี่ นักร้องบ้านนอกให้จนได้เป็นราชินีลูกทุ่งประดับวงการเพลงเมืองไทยด้วยนอกจากนี้ไวพจน์เพชรสุพรรณได้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งเมื่อปี 2540 และในบ่ายของวันที่ 12 มกราคม 65 ราชาเพลงแหล่ไวพจน์เพชรสุพรรณได้จากไปอย่างสงบในวัย 79 ปี หลังจากเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมาตั้งแต่ 14 พฤศจิกายน 64 ทางทีมข่าว NineNews ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ